และนี่คือบ้านเดี่ยวของโครงการวิลล่าธารา รีโนเวทใหม่ทั้งหลังครับ ภายนอกสวยขนาดนี้ ภายในสวยยิ่งกว่าไปดูกันครับ เนื้อที่ทั้งหมด ห้าสิบเก้าจุดเก้า ตารางวาครับ กับ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ราคาเจ้าของครับ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น